จะมีตรงหนึ่งจุดหนึ่งที่ทุกคนจะเป็นบ่อยๆว่าเวลาเราออกแบบลายผ้าแล้วเราจะทำยังไงให้มันเกิดความแตกต่างได้ เราจะมีวิธีการคิดยังไงว่าในการวาง layout หรือวางจังหวะลายเนี่ยให้มันมีความแตกต่างในแต่ละลายและแต่ละลวดลายได้ เพราะว่าเวลาเราทำชิ้นงานเราก็ต้องการความแตกต่างและความหลากหลายของแต่ละชิ้นงานที่มันมีมากขึ้นมากขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้น มันก็จะมีไอเดียบางตัวที่เราจะบอกหนังสือเล่มนี้บอกว่าเราจะทำยังไงได้เรามาดูก่อนว่าหนังสือเล่มนี้เขาจะมีอะไรให้เราบ้าง อันแรกเลยนี่นะเนี่ยบทนำเขาก็จะบอกว่าพันธุ์พืชไม้กับงานศิลปะและการออกแบบลวดลายที่มันมีบทนี้ที่เขียนว่าพันธุ์พืชไม้นะเพราะว่า สังเกตไหมว่าลวดลายต่างๆน่ะมันจะมีที่มาจากธรรมชาติ คำว่าลวดลายก็คือมันมีต้นกำเนิดมาจากธรรมชาติเพราะมนุษย์เห็นธรรมชาติและนำธรรมชาติพวกนั้นน่ะ ต่อให้เป็นธรรมชาติมันก็จะไม่มีความแบบว่าต่อให้ดูสมมาตรสมดุลแต่ก็จะไม่เป๊ะ มันก็จะมีเถาไม้เถาวัลย์เถาเลื่อยอะไรเงี้ยแต่เวลามนุษย์นำมาลวดลายธรรมชาติอย่างใบไม้ต้นไม้อะไรเงี้ยพันธุ์พฤกษาอย่างเงี้ยอย่างที่เขาเขียนมาเนี่ยพันธุ์พฤกษาใบไม้อย่างเงี้ยนะ มา เอามาประดิษฐ์ ตกแต่งให้มันสวยมากขึ้น พอประดิษฐ์ตกแต่งให้มันสวยมากขึ้น จึงเรียกว่าลวดลาย มันก็คือการนำธรรมชาติมาประดิษฐ์ มันจึงเรียกว่าลวดลาย เบสจริงๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานลวดลายในต่างชาติหรือว่าลวดลายในประเทศไหนๆในโลกใบนี้ถ้าเราศึกษาย้อนกลับไปจริงๆจากต้นกำเนิดจริงๆอ่ะก็มาจากธรรมชาติและก็ลวดลายใบไม้ดอกไม้เป็นอะไรที่คลาสสิกมากแต่ละประเทศแต่ละภูมิประเทศ เป็นต้นกำเนิดของลวดลายคลาสสิกที่มีการวิวัฒนาการประดิษฐ์ขึ้นมาจนวิจิตรพิสดารลายไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันอ่ะอย่างนี้ที่เราจะเห็นเห็นไหมใบไม้เนี่ย มันก็เป็นรูปทรงของ shape ใบไม้แต่เขาก็ปรับมาเป็นลายไทยอย่างเงี้ยอย่างหน้าขบกระจังพวกเนี้ยนะ เนี่ยต่อไปก็เป็นการออกแบบด้วยพันไม้พันไม้เนี่ยอันนี้ก็จะเน้นเรื่องพันไม้นะเนี่ยเขาจะมีประวัติเลยมั้ยลายผ้าที่มาเนี่ยมันมาเรามาว่าใบไม้พันไม้เป็นยังไงแตกแยกยังไงจริงๆถ้าเราศึกษานะกับการเขียนลวดลายพวกเนี้ยเราศึกษาโครงสร้างลวดลายใบไม้ต้นไม้อะไรพวกเนี้ย ค่อนข้าง work นะเพราะว่าแรกๆผมเริ่มก็การเรียนจากการเป็นวาดใบไม้ต้นไม้นะไกลๆเพราะว่าลักษณะลีลาของจังหวะการเลื้อยการโค้งนะเวลาเราไปดูว่าเหมือนลายเถาลายโค้งนะการเคลื่อนไหวในธรรมชาติเนี่ยจะเป็นลีลาที่สวยนะครับแล้วก็รูปร่าง shape ของใบไม้ดอกไม้รวมถึง detail ถ้าเราดูเข้าไปข้างในถ้าเราวาดนะสิ่งหนึ่งข้อหนึ่งของการทำงานศิลปะคือต้องเป็นคนช่างสังเกต การที่ ถ่ายรูปมันก็จับจับจับเนาะเวลาเราดูก็คือสวยแต่ถ้าการวาดรูปพยายามวาดให้เหมือนกับต้นแบบอย่างพวกกรณีต้นไม้ใบไม้นะ เห็นไหมก็จะมีตีแบบเลยเนี่ยว่ามันจากดอกบัวเนี่ยเราสามารถทำโลโก้จากรูปทรงจากดอกบัวได้ นะครับอันนี้ก็จะบอกอุปกรณ์นะเนี่ยวิธีอันนี้สำคัญเนี่ยการใช้เส้นการวางจังหวะเห็นไหมครับ การวิเคราะห์โครงสร้างแล้วก็ทำมาเป็นลวดลายเนี่ย นะ เนี่ยการดึงสีอันนี้ก็เกี่ยวกับการใช้สีดูสีจากธรรมชาติดูการใช้เศษสีเป็นยังไงนะแล้วก็นี่เลยการวางองค์ประกอบลวดลาย นะ อันนี้ก็จะเป็นลายพวกใบไม้ธรรมชาตินะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นหลังๆก็จะเป็นการวางในวางจังหวะลายไหมอันนี้เราจะเป็นมีปัญหากันอยู่บ่อยๆว่า เราจะวางลายยังไงเพราะให้มันความแตกต่างถูกไหมเพราะว่าลวดลายพวกนี้บางคนเขียนลวดลายก็บางทีก็เราจะวางลายยังไงล่ะเนี่ยจะมีเห็นไหม จะมีวิธีการบอกการวางลวดลายนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะ โอเคไหม นี่นะ การวางจังหวะลวดลาย เนี่ยและใบไม้เนี่ยที่บอกว่าทำไมเราต้องไปเรียนลักษณะรูปร่างรูปทรงของเชฟใบไม้เนี่ยเขาก็บอกเห็นไหมมันมีผลต่อการออกแบบลวดลายนะครับนะ เนี่ยแนวทางการออกแบบเพราะว่า <coughs> อันนี้หลังๆมีลายไทยด้วยนะเนี่ยมีลวดลายไทยด้วยนะครับนะ ถ้าใครมองหา แนวทางการวางองค์ประกอบ เกี่ยวกับการออกแบบลวดลายเล่มนี้แนะนำเลย ราคาไม่แพงจังได้นะครับบางทีเราตันเราไปไม่ได้เราจำเป็นต้องมีผู้ช่วยนะและหนังสือก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่คลาสสิกกี่ยุคกี่สมัยนะก็จะมี หนังสืออยู่สังเกตไหมล่ะต่อให้เป็นดิจิตอลยังไงอะหนังสือก็ยังมีอยู่คู่เพราะว่าเป็นสื่อในการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้นะครับที่ติดกันเวลาการทำ pattern ก็คือเวลาเราวาง pattern มันก็จะเหมือนเดิมเหมือนเดิมซ้ำๆเนาะแล้วก็นักเรียนก็มักจะบอกว่าโอ้ครูมันไปไม่ได้เลยมันซ้ำจะทำยังไงดีที่แบบว่าเราจะให้มันมีความแตกต่างได้หลากหลายเนี่ยแนะนำเล่มนี้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็จะบอกวิธีการหลักการจัดองค์ประกอบเนี่ยก็จะบอกเนี่ยจัดยังไงเนี่ยมันจะจัดได้หลากหลายแบบไหนเนี่ยนะแล้วก็จะสามารถจัดองค์ประกอบได้หลากหลายนะเนี่ย รวมถึงเนี่ยพอเปิดไปเรื่อยๆก็จะเป็นเกี่ยวกับการวางองค์ประกอบเนี่ยใช้ geometric คือรูปทรงเรขาคณิตเนี่ยเราจะวางจังหวะลายยังไงให้มันดูไม่ซ้ำกันให้มีความหลากหลายให้มีความต่อเนื่องสรุปง่ายๆคือ มันจะเป็นแนวคิดในการออกแบบลวดลายที่จะทำให้เราไม่ตัน ใครสนใจหนังสือนะครับติดที่ตะกร้า ได้เลยนะ